ธรรมชาติรอบๆบ้านฉันค่ะ เห็นไหมคะร่มรื่น พวงนี้โตแล้ว พวงใหม่กำลังออกเห็นไหมคะ พวงใหม่ออกสวยงามค่ะ ดกมาก การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเสียงนกร้องนี่ถือว่าเป็นความโชค เป็นความโชคดีนะคะ ไม่นึกว่าเราจะได้อยู่อย่างนี้ ความโชคดีของเรา เห็นไหมคะ มะม่วงเบา อันนี้มะม่วงเบาค่ะ อัน ลูกนี้ พวงนี้โตแล้ว พวงใหม่ก็มาทดแทนกันได้ ธรรมชาติรอบๆบ้าน เงยหน้าขึ้นก็เห็นมะม่วง ก้มลงก็เห็นดอก เออต้นไม้ที่ปลูกไว้เห็นไหมคะ ลิ้นมังกร พันธุ์ต่างๆมากมาย มีต้นหญ้าแซมด้วย อันนี้เป็น คีบปลาวาฬ คีบปลาวาฬที่ มีลูกแล้วเห็นไหมคะ มีลูกให้มาชื่นชมแล้ว คีบปลาวาฬของฉัน มองไปข้างในก็นั่งมองค่ะ นั่งมอง เอ่อ จิบกาแฟไปจิบโอเปนเอโกโก้ไปด้วย ก็รู้สึกดีค่ะ การ การที่เรามีต้นไม้เยอะๆ สดชื่นค่ะ สวนเล็กๆ แต่ว่าอยู่ในใจเรา อันนี้ห่อเงินห่อทอง สีเขาเป็นสีทองเห็นไหมคะ สีทองสวยงาม สีเงินก็สวยงามค่ะ เห็นไหม เงินกับทองสลับกัน นี่ค่ะ อันนี้ใบเงิน อันนี้ใบทองอยู่ในต้นเดียวกัน ห่อเขาเรียกว่าห่อเงินห่อทอง สวยงามมากค่ะ ใบเขาใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราเยอะเลยค่ะ ใหญ่จริงๆ แต่บางทีเราก็ขยายลิ้นมังกรแคะไว้แต่ว่าเห็นไหมคะ เขาค่อยขึ้นเยอะแยกแยกแยกกันขึ้นเยอะแยะเลยเห็นไหม สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตดำ ความสวยงามของเธอมีอยู่ในตัวค่ะ กวักมรกตดำ เห็นไหมคะ มีสองกระถางสวยงาม ปลูกไว้ชื่นชม ปลูกไว้นั่งจิบโกโก้แล้วดูไป ไม่รู้สิ บางทีเขาว่าเราบ้ามั้ง แต่เราชอบ มองดูความงามเห็นไหมคะมองข้างล่าง เห็นต้นไม้สวยงามเยอะแยะ แหงนหน้าขึ้นไปนิดนึง เห็นมะม่วง ลูกใหญ่ๆ วันนี้ต้องเก็บค่ะ มาค่ะ ใครอยากกินมะม่วงเบา เปรี้ยว หอม จี๊ดค่ะ รับประกัน